น้องพลอยก็อยู่ข้างหน้านี้แล้วค่ะ เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ ให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานต่างๆ โอ้โห ตายแล้วตายแล้ว พี่มาริสาอยู่ไหนเนี่ยช่วยพี่น้องพลอยหน่อย นี่น้องๆเขากำลังสงสัยอยู่ค่ะว่าไอ้เรื่องของการหุงต้มเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วพี่มาริสาช่วยอธิบายให้หน่อยดิ
ก็ หลักๆเลยนะคะ ก็คือการที่เราหมุนตัวเปิดเนี่ย
ค่ะ
มัน สร้างความร้อนขึ้นมา และความร้อนอันเนี้ย
แน่นอน ค่ะ
ก็ไปผสมกับออกซิเจน
อ่า
ใช่ไหมคะแล้วไปผสมกับ fuel อีกทีหนึ่ง
ฮะ
สามอย่างนี้นะคะผสมด้วยกันก็สามารถ
ทำให้เกิดความร้อนขึ้นมาได้นะคะ
ใช่
มุมนี้ค่ะเป็นเรียกว่าเป็นมุมที่แสดงให้เราเห็นนะคะ ว่าน้ำมันที่เราใช้ขับรถอยู่ทุกวันหรือว่าแก๊สต่างๆเนี่ยมีที่มายังไงมีการเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างนะคะ และมุมนี้นะคะเขาเรียกว่าคล้ายๆกับการจำลองการอ่านข่าวนะคะ คุณค่าของพลังงานเนี่ยมีอะไรบ้างผลกระทบกับพลังงานเนี่ยที่เกิดจากความต้องการในการใช้พลังงานของเราเนี่ยเกิดผลกระทบยังไงบ้างมีการอธิบายให้ฟังด้วยมีหุ่นจำลองด้วยค่ะ เอ๊ะแต่พี่น้ำพลอยก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าเห็นเจ้ารถเนี่ยหงายขึ้นหงายลงแล้วก็มีเส้นทางการเดินทางของอะไรบางอย่างเนี่ยมันคืออะไรเหรอคะพี่มาริสา
รถคันนี้นะคะ ก็ทำให้เราเห็นได้ว่าพลังงานในรถเนี่ยไปเดินทางยังไงภายในรถตอนเราขึ้นกับลงภูเขานั่นเอง
น้องๆ ก็ได้รู้ถึงที่มาของพลังงานกันแล้ว ทรัพยากรมีวันหมดไป ควรใช้อย่างประหยัดนะครับ